ห้ามพลาดสำหรับท่านที่เสพติดความสะใจและจินตนาการอันเร่าร้อน มู่หลงเหวยว่านลิขิตหวนลักในรูปแบบหนังสือเสียงและอีบุ๊กซื้อได้ที่เมบแล้ววันนี้ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้พาไปดูความสวยของคุณหวังชูรันกันนะคะ ก็มีเหล่าบรรดาบล็อกเกอร์ชื่นชมเธอเยอะนะ ว่าลุคชุดแดงตรุษจีนของเธอนะคะ ทั้งบนเวทีเอง แล้วก็ทั้งตอนที่ถ่ายตรุษจีนปีใหม่นะคะ สองพันยี่สิบหก งดงามตรึงใจมากเลยนะคะ ก็ดีใจกับคุณหวังชูหรันเนาะ คิดว่ามันเป็นปีดีๆของเธอหลังจากที่เรื่องอทะลุมิติตะลุยวังหลวงที่คู่กับคุณเฉิงเลย on air นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเธอนั้นประสบกับปัญหาในช่วงที่ซีรีส์ on air เนี่ยมาแล้วหลายๆเรื่อง ด้วยความแบบที่แรงที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องที่แสดงคู่กับคุณหยางหยาง แล้วก็เจอข่าวโอ้ยหนักๆมามากมาย จนแทบจะเรียกได้ว่าจนจนไม่อยากจะขยับเลยนะคุณหวังชูรัน ขยับยังไงก็โดนแอนตี้ลุมนะคะ เพราะฉะนั้นมาในข่าวนี้แอนตี้เองก็ยังลุมเธออยู่แต่ว่าเอาไม่ลงไงเออ เพราะว่ากระแสดีมันมันมามากนะคะทำให้ชาวเน็ตคนอื่นๆที่เขาไม่ใช่เป็นแอนตี้หวังชูรันเนี่ยก็มาชื่นชมด้วยความจริงเอางี้ดีกว่า ก็คือถ้าพูดกันตามความจริงใครว่าคุณหวังชูรันไม่สวยเอางี้ก่อนนะคะ เธอสวยมากนั่นเองค่ะ แต่คนที่สวยมากเด่นมากก็ต้องรับแรงกระแทกเยอะนิดหนึ่งนะ คนเรานะคะมีชื่อเสียงก็หนึ่งละ ยิ่งเด่นอีกก็ยิ่งต้องโดนแบบเขาเรียกอะไรโดนคอมเมนต์ด้วยอะไรด้วยนะคะ แต่คราวนี้มาแล้วละหวังชูรันของพวกเรานะคะ ด้วยความงามแล้วก็บุคลิกนะคะ อันสง่างามของเธอค่ะ พอภาพตรุษจีนเนาะชุดแดงของเธอออกมาแต่งหน้าแต่งคิ้วนะคะ คมกริบเลยเพื่อนๆ ก็ทำให้กลายเป็นจุดสนใจที่โดดเด่นมากๆเลยนะคะ บนโลกออนไลน์ก็ชื่นชมเธอค่ะ ก็เหมือนเธอเหมือนเป็นแบบโอ้ผู้หญิงที่เป็นเหมือนดวงดาวนำโชคเลยเนาะ ที่หลุดออกมาจากภาพวาดนะคะ ภาพวาดจีนแบบดั้งเดิมค่ะ ก็ดึงดูดผู้ชมจำนวนมากด้วยเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ของเธอนะคะก็เขาก็บอกว่านี่เป็นความงามแบบประเทศจีน ก็มีคุณหวังชูหรัน แล้วก็มีคุณดิลบา พวกเราก็อืม แล้วความงามแบบไทยๆเป็นแบบไหนเอ่ยนะคะทำให้แอดวานก็นึกเหมือนกัน <laughs> ยังไงเอ่ยเนาะอ่ะไม่เป็นไร ก็นี่ก็เป็นการปรากฏตัวนะคะของคุณหวังชูหรัน ถ้าพูดถึงในบนเวทีกาล่า เทศกาลตรุษจีนก็ต้องถือว่าเป็นครั้งแรกของ ซี ซี ที วี ที่คุณหวังชูหรันมาร่วมงานนะคะ ก็หวังว่าในปีถัดไปก็จะเป็นคุณหวังชูหรันมาด้วยเนาะ เธอก็มาในทีมของเป็นชุดไอ้นั่นน่ะ ชุดเฉลิมฉลองเทพธิดาแห่งดอกไม้นะคะ เธอจริงๆแล้วในชุดนี้มีหลายคน เพราะว่าเทพธิดาแห่งดอกไม้ก็มีหลายเดือนไงที่จีนเขานับเป็นแบบเออเดือนไหนเดือนไหนนะคะ ของคุณหวังชูหรันมาของเดือนตุลาคมใช่ไหมล่ะอืมนะคะ หวังเจาเจินหรือว่าหวังเจาจินนั่นเองนะคะคนที่เป็นแบบอยู่ในการแสดงชุดเดียวกันกับเธอแต่ว่าต่างเดือนกันนะคะ ก็มีอย่างคุณฉินหลันเองนะคะ คุณหลี่ซินเองก็บอกแล้วหลี่ซินลูกรัก ซี ซี ที วี เธอก็มาทุกปีเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีคุณหลี่อินเสี่ยว แล้วก็บุคลิกที่อ่อนโยนเสียงหวานต่างๆคือมีแต่คนสวย ซี ซี ที วี เชิญมามีแต่สวยๆนะคะ แล้วก็แน่นอนว่านี่เป็นครั้งแรกของคุณหวังชูหรันนะคะ ที่ได้แสดงบนเวทีที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ เพราะว่า ซี ซี ที วี คนดูทั้งประเทศจีนแล้วก็เออทั้งประเทศคำว่าทั้งประเทศอาจจะดูไม่ใหญ่พอ แต่ถ้าบอกว่าประเทศจีนมี หนึ่งพันหกร้อย ล้านคน เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะ ไม่รู้ว่าเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่แล้ว โอ้โห เพื่อนๆ โอ้ย เพื่อนๆค่ะ หนึ่งพันหกร้อย ล้านคนนะคะ นี่มันขนาดไหนเอ่ย ประเทศไทยนี่ เจ็ดสิบ เนาะ เจ็ดสิบ กว่าล้านคนก็ ทะเลาะกันจะแย่อยู่แล้วนะคะ ที่จีนเขา หนึ่งพันหกร้อย ล้านคนคำชมนะคะ ไปในเสียงเดียวกันนะคะ ก็บอกแล้วแอนตี้โงหัวไม่ขึ้นเลย <laughs> เพราะว่านะคะเหล่าบรรดาชาวเน็ตแล้วก็คนปกติ ต้องบอกว่าคนปกตินะคะ ที่เขาได้เห็นคุณหวังชูหลันก็จะบอกว่าเธอสวมชุดแบบ อื้อหือ เป็นแบบเทพธิดาของตรุษจีนโดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วก็ชุดราตรีเป็นแนวแบบมีกลิ่นอายของกลีบเพาด้วยอะไรด้วยเนาะ ก็ยิ่งทำให้แบบโอ้โหสีแดงอีกตัดกับสีผิวของเธอ ขาวเนียนนะคะ เสน่ห์อันเย้ายวนของเธอ ผมสีดำยาวเครื่องประดับคือดีไปทุกอย่าง มีชีวิตชีวาลื่นเริงนะคะ แล้วก็ตัวตัวอักษรที่เธอถือในตอนถ่ายอวยพรตรุษจีนคือตัวฟู่ใช่ไหมคะ ฟู่ซึ่งหมายถึงโชคลาภนะคะ แล้วก็ยิ้มอย่างอ่อนโยนแล้วก็เปล่งประกายด้วยค่ะ ความสุขที่ส่องสว่างไปทั่วเวทีในทันทีนะคะ ก็ทำให้เป็นไวรัลขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ด้วยความที่เธอถือตัวอักษรที่แปลว่าโชคลาภนะคะ ก็ทำให้เธอได้รับฉายานามในตรุษจีนปีนี้ว่าเป็นฟู่หวาค่ะ เครื่องรางนำโชคดีโชคลาภนะคะ ที่แบบเออในเทศกาลตรุษจีนของจีนในปี สองพันยี่สิบหก ค่ะแล้วก็ภายใต้กล้องความละเอียดสูงนะคะ โฟร์ เค ค่ะ ของ ซี ซี ที วี นะคะ ที่ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์ค่ะ หน้าของหวังชูหลันรอดนะคะ สำหรับงานนี้ต้องบอกได้เลยว่างดงามไร้ที่ตินะคะ ไหล่แล้วก็คอที่สง่างามของเธอแสดงออกถึงความสง่างามมีเกียรติแต่งหน้าดูบางเบาแต่เพื่อนๆดูก่อน แอดหวานคิดว่าไม่บางเบา เพราะว่าแสงเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ริมฝีปากสีแดง โอเค นี่แดงสดมากค่ะ ช่วยเสริมความงามนะคะ แบบตะวันออกของเธอ ทำให้เธอดูสง่างาม แล้วก็มีชีวิตชีวานะคะ หวานแต่ดูดีมีระดับมาก ความงามของหวังชูรันนั้นสมดุลอย่างลงตัวค่ะ หวานแต่ไม่เลี่ยน สวยแต่ไม่ฉุดฉาดนะคะ ก็สะท้อนภาพลักษณ์ของเทพธิดาในงานกาล่าเทศกาลตรุษจีนได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ก็จากภาพสาวสวยนะคะ ในละครย้อนยุคบนจอละครเนี่ย สู่หญิงสาวที่สะท้อนสไตล์จีนดั้งเดิม บนเวทีงานกาล่าเทศกาลตรุษจีนค่ะ หวังชูรันได้เปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างน่าทึ่ง ด้วยพรสวรรค์แล้วก็ความงามของเธอนะคะการแสดงของเธอบนเวทีเองก็ตราตรึงใจผู้ชมมากเลยนะคะ การเคลื่อนไหวเป๊ะมากค่ะ แล้วก็เรียกได้ว่าเธอกลายเป็นหน้าใหม่ ที่สร้างความประทับใจแล้วก็น่าจดจำบนเวทีของงานกาล่าเทศกาลตรุษจีนนะคะเพื่อนๆโอ้ก็หวังว่าปีหน้าเนาะอืมปีหน้าก็คุณหวังชูหรันน่าจะได้มาอีกนะคะก็มาคู่กันกับคุณดิลบาก็ได้คุณดิลบาก็จะได้มาเป็นปีที่ห้า <laughs> คุณหวังชูหรันมาเป็นปีที่สองนะเอาสู้ๆค่ะแหมคนสวยของจีนนะคะดูแล้วก็พวกเราก็สดชื่นล่าเริงเนาะอืมนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของ episode นี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยค่ะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ